โอ้ย
รายการนี้เป็น ดาบ โตใช้ หู
ในการรับชน
คนเฉย
<laughs> โอเค
แล้วกูโดน
ตอนนี้ เราจะเล่นแมปบูก้าบูก้ากันนะครับ
โดนฆ่าตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เออ กด
และกูก่อนผม
เล่นไปเลย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ลืมแนะนำตัว ผมชื่อเอเดนครับ
ส่วนผมคือใครผมบ้าน
โอเค เริ่มได้เลย โอ้ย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 
ไอ้นี่อยู่ไหนอยู่ไหน
เราอยู่กับ เออ คนร้อยล้านพันคนไม่ใช่แล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย
ไอ้ลูกปัด
นี่มันเผ่าตัวแดง เผ่าตัวแดง
ไม่เดนมึงมึงมึงเข้าเผากูมาก่อน
โอเค
นี่กูตั้งหลักสุดก่อนนะ
เกมมาแล้ว เราใส่ชุดสีฟ้า
นี่มันมีคนมามาไอ้นั่น
เออ เราว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยภัยเราไปที่อื่นกันก่อน
ตามมาที่ฝั่ง ผ่านตัวนี้เลย
ทานไหน
มา บ้าไม่เห็นบ้าน
โอ้ ว่ายน้ำไม่ได้ เดินอืดมาก
โอ้โหใส่เรือดิตัดไม้ไป
อ๋อ ไม่มีไม้ มีแต่ต้นกระบองเพชร นั้นพังไม้
เดี๋ยว
พังไม้คนอื่น พังไม้คนอื่น <laughs> อุ้ยพี่พี่พี่อย่าทำผมพี่พี่อ่าโนมี อ่าแก้วนี่ โน พี่พี่ชายใจเย็นใจเย็นผมขอไม้
เร็วมันเร็วจำไว้จำไว้มันเร็ว
ขอไม้ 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 ผมแค่ขอไม้อ่า
ไม่ตัดไม้ดีๆนี่จะไปขโมยเขาทำไมล่ะ
ก็มันมีแต่กระบองเพชรอ้อนี่ไง อันนี้มี ไม้แล้ว
มันอยู่กลางทะเลทรายเหรอ
เราอยู่ เมื่อกี้เราอยู่ที่ชนเผ่า เออ คนใส่แดง คนใส่ คนชนเผ่าสตรอเบอรี่
นี่นะจ๊ะ
<laughs> ชนเผ่าสตรอเบอรี่นะครับ
ไม่อย่ากบดิเว้ยอย่าไปเร็ว
เอา
เมื่อกี้ครับมือเดียว
เก็บไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง เก็บได้แล้ว
กดที่กดที่กดที่ส่วนเองจะเอาของออกเองกดไปที่ของแล้วก็ลากออกจาก เออไอ้ที่ไม่ใช่
โอเค เก็บแล้ว เออ ก็กดไปที่เมนู แพ สร้างแพเลย
ไม่
สถานที่
ไม่ไม่ปิดเสียงเพลง ไอ้ไอ้ท่อนไหนที่มันช้าเองเองตัดต่อเลยนะ ที่เราพูดอยู่เนี่ยเองต้องตัดต่อ
ตรงนี้เราเข้ามาใน
ป่าดงดิบ ป่าดงดิบผีโตโพง โอ้ยโอ้ยเจอ โอ้ย โอ้ยเจอคนใส่กอทอง
เออค่ะไม่
ให้อะไร เฮ้ย
ไอ้ที่มึงดีกว่ากูอีกนี่ไม่อันนี้คือของเก่าเราเว้ยใช่ป่ะเอเดน
ใช่
อันนี้คือของเราใช่ไหมเอเดน
นี่คือ
ที่กูจำได้
นี่คือสัญลักษณ์ของเผ่าเรา เฮ้ย เผ่าอะไรวะเผ่าอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไร
กระบองที่ตีแรงที่สุด
เฮ้ย เฮ้ย มันมาตีเรามา
เฮ้ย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 
ไม่ไม่ ไม่ เฮ้ย
เฮ้ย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 
นี่เอาเพื่อน เพื่อนไปไหน เพื่อน รอก่อน
อย่าอย่าตามกูมาไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ย
no
เลาะเลาะเลาะอะไรอยู่ไหน ว้าว ไม่เป็น
อุ้ย อะไรอ่ะ ไอวอลฟรีไฟ <laughs> ตั้งไอวอลฟรีไฟ ไม่ ตั้งไม้ เพื่อน เรามีหิน เราจะเอามาฟาด นาย นายมาทำอย่างนี้ไม่ได้
แบบ มันจะว่ามันพ่ออยู่
นายมาทำกับเพื่อนเราแบบนี้ไม่ได้ นายมานี่ เฮ้ย
ตามกูมันตามกูมันโง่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 
ทำไมมันเดินช้าเอ้ย
โอ้ยโดนรุมกูโดนรุม
no เอ้ยเพื่อน
กูพยายามฆ่ากูไม่ได้หรอก
อย่าลุมแบบนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าหมาหมู่ ของเราอะเรียกว่าสามัคคี เข้าใจเปล่า อย่ามาหมาหมู่แบบนี้
ฆ่ากูไม่ได้หรอกว่ากูใหญ่แล้วพี่กัน
run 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 no เพื่อนมันทำแบบนี้ไม่ได้
โอ้ย เดี๋ยว
เพื่อนนายมาทำแบบนี้ไม่ได้ นายมาไล่ตีคนอื่นแบบนี้ไม่ได้
หลบ
no no me and the hurt me
No way.
เพื่อนนายถือทอง <laughs> มาจากนายเอาทองมาจากไหน เอากระบอง เอากระบองเพชรตีมัน
ที่ไม่ได้ไม่เป็นไรพอ
Run run no no นายมาทำแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร พิษป่าปากกระเป้า โอ้ no เพื่อน มานี่ Run Courage run
มึงสนุกนะ มึงอะไรกับมึงหวังดีกับกูเหี้ยมึงให้ของกูแล้วมึง จะเหี้ยกับกู
เพื่อน นายให้ของแล้วนายมาตีเราแบบนี้ มันผิด
เออมึงจอยกูไม่รู้
เอาเราว่าควรเอากระบองคืนมัน
กูส่วน
เอากระบองคืนมัน เพื่อนนายจะเอากับเราใช่ปะนี่นี่นี่แน่
ไม่ได้
อุ้ยอุ้ย no
กูไม่ให้
ขับไม่ได้ เรือใหญ่ เกินเรือมันติด ติดบั๊ก เราต้องขับไปที่อื่น
แล้วงานที่มัน มันขโมย เพื่อนมันเอง
ขับ
เพราะมันมีหนอน ไอ้ที่เรากินหนอนแล้วมันยังไม่ย่อย
มา เฮ้ย
กินหนอนแล้วไม่ย่อย
เราเป็นหนี
นี่
มันหนีครับ
เอ้ย นั่นมันชนเผ่าสตรอเบอรี่
ก็อย่าไปฆ่าเขา มันกลัว มันกลัว มันกลัว
สตรอเบอรี่สีชมพู ฮะ
ตามตามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไม่จะไปตามไอ้ใหม่
นี่มันเพนกวิน
ไม่จะไปฆ่ามันพี่ใหม่มันบอกหน่อยอย่าไปฆ่ามันควีนดีเด้ง
เฮ้ย
เฮ้ยด่านนี้ไอ้เด้งอยู่ยัง
เราเรายังไม่หิว
เอาไปเนื้อเนื้อสำหรับคุณกา
โอ้ เอ็งทำอะไรเนี่ย
เออ
ตัดไม้ดีกว่าครับทุกคน
ไอ้เป็ดกันหมด
ตัดต้นไม้
แย่ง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 
นายอย่ามาแย่งเรานะมันไม่ดีเฮ้ย
เฮ้ยแย่งแย่งอ่ะเราอ่ะเอ็นไม่ต้อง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 เอ็นไม่ต้องไม่ต้องมานี่มานี่มีอะไรให้
แล้วทุก มีอะไรเหรอ
มีอะไรให้มีอะไรให้มีอะไรให้
ไหนไหนไหนเฮ้ย เฮ้ย คืออะไรเนี่ย
มันจะเป็น
มันเปิดยังไงอะ
ทุบทุบออกทุบออกทุบมันเนี่ยทุบแบบนี้ไงทุบแบบนี้เฮ้ยมาดูก่อนดิ
อ๋อ
ตรงตรงของตรงตรงตรง
ว้าว ของโคตรเยอะ
เก็บหมดเลย
เก็บ ไอ เอ็น จี
ดูดูนี่ดูนี่
อะไร โอ้ my god อ้ายเพื่อนนายฆ่าเรา
เอ้ยขอโทษเรามันโลภมากมันมัน
แต่ยังดีที่เราเจอหีบอยู่ตรงนี้
ไม่ขอ
เราไม่ให้
ที่สีทองวะที่สีทองวะ
หีบสี สีน้ำตาล
เอ้ยไอ้แค่สีเหลืองทำไมไม่ฝากเลยวะ ไปเรียนจบพอแค่นี้ก่อนปะ
ทำไมหีบนี้มันตีนานจังเลย
เรียนจบ เรียนเออจบพอแค่นี้ก่อนได้ปะ ใช่ไหมใช่ไหม
โอเค
บอกทีนี้บอกดิ
เออ เออ ผมว่าเราเล่นกันมานานแล้วแหละ เรา นี่มันก็จะสิบแปดนาทีครึ่งแล้ว โอเค ถ้าอยากให้มี อี พี ต่อไป เราก็จะมาเล่นอีก แต่ทุกคนต้องกดไลค์ด้วย ถึงเราจะ
แค่สิบไลค์ก็พอสิบไลค์ไม่พอแต่พออยู่
ต่อ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ โอเค นั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
เป็นไรกัน
ปิด